Audio Jungle.
สวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เริ่มมาฝาก สาม คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการรับชมรายการมองอย่างเซียนย้อนหลังนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยครับตัวแรกวันนี้เป็นศึกฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกเกมคู่ระหว่าง ซี เอฟ อาร์ ครูชพบกับเฮอร์มานสตัดลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับเจ้าถิ่น ซี เอฟ อาร์ ครูชนะครับลงสนามมา ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบ คะแนนส่วนเฮอร์มานสตัด ยี่สิบสี่ นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนนห้าเกมหลังสุด ซี เอฟ อาร์ ครูชชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใครส่วนเฮอร์มานสตัดก็ชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ ห้า ครั้งหลังเป็น ซี เอฟ อาร์ ครูชชนะ สอง ครั้งเฮอร์มานสตัดชนะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้งวันนี้โจทย์ก็ให้เจ้าบ้าน ซี เอฟ อาร์ ครูชนะครับยืนพื้น หนึ่ง ประตูก็มองว่าน่าเชียร์นะครับบอลมาตรฐานเหนือกว่านะครับในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วล่าสุดก็เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาด้วยนะครับสองนัดล่าสุดยิงไปถึง หก ประตูครับในถิ่นตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้มุมชนะสูงนะครับลุ้นเม็ดสองเชียร์ ซี เอฟ อาร์ ครูช คู่ที่สองครับเป็นศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเกมคู่ระหว่างโคเวนทรีพบลีดยูไนเต็ดลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าถิ่นโคเวนทรีครับลงสนามมา สามสิบ นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนนส่วนลีดยูไนเต็ด สามสิบ นัดมี หกสิบสาม คะแนนนะครับห้าเกมหลังสุดโคเวนทรีเก็บชัยชนะรวดเลยครับขณะที่ลีดนะครับชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ซึ่งสถิติคู่นี้ในการเจอกันนะครับก็นัดแรกที่พบกันที่บ้านของลีดเป็นลีดชนะได้นะครับสามประตูต่อศูนย์ส่วนเมื่อซีซั่นที่แล้วที่พบกันที่สนามแห่งนี้นะครับก็เป็นโคเวนทรีครับเอาชนะลีดได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโจทย์วันนี้ให้ทางทีมเยือนลีดครับต้องบุกมาบังคับชนะสถานเดียวก็ดูแล้วสูงไม่หน่อยนะครับเจ้าถิ่นโคเวนทรีฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับแถมเกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นรองครับอย่างน้อยลุ้นเสมอได้เชียร์ไปที่โคเวนทรีส่วนคู่ที่สามครับศึกฟุตบอล เดเบโพคาวของเยอรมันนะครับเป็นเกมการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับพบกับ เอฟ ซี โคโลนลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งขณะที่โคโลนนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่งโคโลนเองเป็นทีมจากลีกาสองนะครับส่วนเลเวอร์ก็เป็นทีมหัวตารางของบุนเดสลีกาซึ่งคู่นี้เจอกันมาในสองครั้งหลังก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมครับด้วยสกอร์ สามศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ ครับวันนี้ในบ้านเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับต้องการสองประตูก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับก็ทีเด็ดที่ขาดดีกว่าเยอะครับคู่นี้เลือกไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ก็เป็นทั้งสามทีมในวันนี้ที่เราฝากกันครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ